มีคนตาดีครับเข้ามามองเห็นว่า เอ๊ะ พี่ทำยังไงครับที่จะทำให้มีปุ่มเพิ่มเพื่อนบน LINE OA ของเรานะครับ อยู่บนเว็บไซต์นะครับ วันนี้ก็เลยว่าจะมาทำตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเขาทำยังไงนะครับ จากคำถามที่มีถามเข้ามานะฮะแล้วก็ถ้าบอกคนเดียวก็คงจะไม่ได้ประโยชน์นะ เดี๋ยวเราก็เลยทำคลิปวิดีโอนี้แหละ มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าการทำปุ่มเพิ่มเพื่อนบนเว็บไซต์เขาทำยังไงกันนะครับ จากที่เห็นตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างก่อน ตรงนี้ผมกำลังจะเปิดเข้าเว็บไซต์มานะครับ แล้วเราก็จะไปใช้ตรงนี้นี่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมขึ้นไปล่างสุดปั๊บนี่เลยนี่เห็นนะครับ อันนี้เลยนี่ที่เขียนว่าเพิ่มเพื่อนเราก็จะมีจำนวนของ LINE OA ของเรานะครับ ว่าเรามีผู้ติดตามอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทำให้มีปุ่มนี้แหละ สามารถที่จะคลิกและเพิ่มเพื่อนเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราดูวิธีการนะครับว่าจะทำอย่างไรบ้างนะ ก่อนอื่นนะครับในลิงก์ตรงนี้จะทำมาจากที่ชื่อว่า Social Plugin นะครับ จะเป็นทางของ LINE นี่แหละ โดยมีคู่มือให้อยู่ เดี๋ยวผมจะแปะคู่มือนี้ไว้ที่ใต้ description ให้นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่คู่มือเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะเห็นว่าในการที่เราจะ create ปุ่มขึ้นมานี่แหละ ก็จะมีให้เราเลือกภาษาเลยนะครับ สามารถเลือกได้ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาไทย แล้วก็ภาษาญี่ปุ่น มีภาษาอินโดด้วยนะอ่ะสมมติว่าผมเลือกภาษาไทยแล้วกันนะครับ ในข้อแรกก็คือการเลือกภาษาไทย หลังจากนั้นข้อที่สองของเรานะครับ ก็คือทำการใส่ LINE OA ของเราเข้าไปนะครับ ก็คือชื่อตัวบัญชี LINE OA ของเรานะครับ ถ้าเราทำการเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อ Premium ไอ ดี แล้วก็สามารถที่จะใส่ชื่อ Premium ไอ ดี ได้เลยนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมมีชื่อแล้วปุ๊บนี่ก็พิมพ์ชื่อเข้าไปเลยนะครับ ก็จะได้ชื่อ Premium ไอ ดี ของเราใส่เข้ามาในนี้ ส่วนถ้าใครไม่มีชื่อ Premium ไอ ดี นะครับ ก็สามารถที่จะไปเอาตัวที่เขียนบน แอดแล้วก็ตามด้วยชื่อของเรานะครับ จากตรงนี้ในฝั่งของ Manager ก็ได้นะครับ แล้วก็หยิบชื่อนั้นเข้ามาใส่ได้เลยนะ ไม่ต้องใส่ตัว at sign ด้านหน้านะครับ ก็คือใส่ตัวเลขตัวข้อความตรงนั้นเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นนะครับ เสร็จแล้วในข้อที่สามนะครับ เราก็มาทำการเลือกเลยว่าเราอยากจะได้ปุ่มเพิ่มเพื่อนแบบไหนนะครับ โดยปุ่มเพิ่มเพื่อนตรงนี้เราเลือกเป็นภาษาไทยก็จะขึ้นชื่อภาษาไทย และพร้อมด้วยจำนวนผู้ติดตาม และก็มีปุ่ม Home เล็กๆ เพื่อให้คลิกเข้าไปที่หน้าแรกของ LINE OA ของเรานั่นเองนะครับ เราก็สามารถเลือกรูปแบบได้เลยว่าเราอยากได้แบบไหน สมมติว่าผมอยากได้แบบแรกเลยนะครับ หลังจากนั้นเลื่อนลงมานิดนึงครับ เราก็จะมีปุ่มที่ติ๊กตรงนี้นะครับนี่ยอมรับเงื่อนไขนะครับในการใช้ LINE Social Plugin นะครับ หรือเราอ่าน guideline ดูก็ได้นะ เสร็จแล้วถ้าเราอ่านเรียบร้อยแล้วเราก็ติ๊กถูกเข้าไปได้เลย เราก็จะเห็นตัวอย่างแล้วนะครับว่าในปุ่มที่เพิ่มเพื่อนตรงนี้นะครับ ผมมีผู้ติดตามอยู่ ห้าพัน ก็ ห้าเค เนี่ยนะ แล้วก็มีปุ่ม Home เรียบร้อย เสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นครับด้านล่างนี่แหละคือแท็กที่เราจะเอา ชุดตรงนี้เลยโค้ดชุดตรงนี้นะครับ ไปแปะในเว็บไซต์ของเรานะนี่เพียงแค่เราทำการ Copy เท่านั้นเองเนี่ยเห็นไหมครับจะมีตัวอย่างให้เห็นนะว่ามันจะเป็นรูปแบบยังไง หลังจากที่เรา Copy โค้ดตรงนี้ไปแล้วนะ คราวนี้เราก็จะเอาโค้ดชุดนี้แหละเข้าไปใช้บน html ของเรานะครับ ในการเขียนเว็บไซต์นั่นเอง เดี๋ยวผมยกตัวอย่างมาจากเว็บหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือเว็บตัวอย่างนะครับ ด้านบนจะเป็นการเขียน html นะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นภาพที่เป็นการแสดงผล ว่าหลังจากเราเขียนโค้ดเสร็จแล้วเราก็หน้าตาของเราจะเป็นยังไงนะครับ ใน html นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนมีความรู้ด้านของการเขียนเว็บอยู่แล้วก็จะเข้าใจในส่วนนี้นะ ส่วนถ้าใครยังไม่รู้เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับ บนแท็ก html นะครับ ก็จะมีโครงสร้างที่เป็นพื้นฐานก็คือ html นะครับ แล้วก็มี head แล้วก็มี body ทุกแท็กนะครับจะมีการเปิดและปิดสังเกตนะครับเนี่ย html มีการเปิดขึ้นหัวขึ้นมาและล่างสุดก็จะเป็นปิดด้วย html เหมือนกัน หลังจากนั้น body นี่แหละนี่คือส่วนที่แสดงผล ในบนหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ จากนั้นนะครับเราเอาตัวที่เรา Copy เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็มาดูลำดับได้เลยว่าเราอยากจะให้แสดงผลตรงไหนนะครับ ซึ่งเนี่ยอันนี้อันนี้คือสิ่งที่แสดงผลนะ เป็นข้อความมาแล้วผมจะให้ปุ่มนะครับ ที่เป็นการเพิ่มเพื่อนนี่แหละ อยู่ใต้ข้อความของเนื้อหาในเว็บไซต์เรา คราวนี้เราก็ เข้ามาวางเฉยๆนี่แหละ พอวางเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็เอาโค้ดของเราที่เราเขียนมานี่แหละขึ้นไป deploy อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถกด run ได้เลย เห็นไหมครับ เราก็จะเจอปุ่มเพิ่มเพื่อนของเรานะครับ พร้อมกับจำนวนที่ใน LINE OA เรามีบอกเลยว่าเรามีผู้ติดตามอยู่เท่าไหร่แล้วก็จะแสดงตัวเลขนั้นออกมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะ เอาไว้ทำให้ เวลาที่มีคนเยี่ยมชมเว็บไซต์เรานะครับ ก็สามารถที่จะมีการเพิ่มเพื่อนเข้าไปในการใช้งานบน LINE OA ได้ด้วย หรือในเว็บไซต์ของเรานะครับ มีการบอกว่าช่องทางการติดต่อของเรามีช่องทางไหนบ้าง สามารถติดต่อได้ที่ LINE Official Account ของเราเพียงแค่คลิกปุ่มนี้ นี่เขาก็จะคลิกปุ่มนี้เพื่อเพิ่มเพื่อนเข้าไป พอเพิ่มเพื่อนเข้าไปได้นะครับ เขาสามารถที่จะคลิกปุ่ม Home แล้ววิ่งเข้าไปที่ LINE OA เราได้เลย นี่ตรงนี้นะครับ ปึ้ง เห็นไหมฮะ พอเราคลิกเสร็จก็จะไปที่หน้า Home ของ LINE OA ของเราก็จะเห็นเรื่องราวที่เราเคยโพสต์อะไรทิ้งไว้นะครับ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับในการที่เราจะเอา ตัวแท็กนะครับที่เป็นการทำปุ่มเพิ่มเพื่อนบนเว็บไซต์ของเรา เพื่อเพิ่ม ยอดการติดตามของใน LINE OA ของเราได้ด้วยนะ ด้วยการใช้บนเว็บไซต์นี่แหละ เทคนิคนี้นะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะ ผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับคนที่ทำเว็บไซต์เลยแหละ และสามารถเอาไปเล่นกับ liff ได้ด้วยนะ จะได้เล่นทั้ง liff ได้ด้วย แล้วก็มีคนกดปุ่มเพิ่มเพื่อนให้เราได้ด้วยนะครับ ตรงนี้จริงๆมันมีหลายปุ่มมากนะ แต่วันนี้ผมเอาเรื่องของปุ่มการเพิ่มเพื่อนมาไว้ให้ลองเล่นกันดูก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ของเรานะ มีประโยชน์นะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ คลิปทุกอันนะครับที่ทำออกมาเกิดประโยชน์ยังไง หรือไม่เป็นประโยชน์กับตัวเองยังไงนะ ก็ลองคอมเมนต์มาก็ได้นะ ส่วนลิงก์ทั้งสองผมจะแปะไว้ข้างล่างนะครับ ในคู่มือและก็ลิงก์ที่จะเอาไว้ test เราจะได้เข้าใจในโครงสร้างของ html ในการทำเว็บไซต์นั่นเองนะครับ ฝากติดตามช่องเราไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ